สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะจาก AC Studio ค่ะ วันนี้เราพามาดูห้องเข้าใหม่ที่เอื้ออาทรคลองถนนช่างเข้าวันแรกไปดูกันค่ะ อันนี้พี่ช่างเข้างานวันแรกกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอถ่ายนิดนึง วันแรกก็จะเป็นแบบเคลียร์ห้องนะคะรื้ออะไรต่างๆออกให้หมด อันไหนเก่าเรารื้อออกหมดค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ มาดูงานห้องน้ำนะคะ อันนี้วันแรกห้องน้ำก็ทุบทิ้งใหม่หมดนะคะ ตอนนี้ก็เลาะผนังออกไปใหม่หมดแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเหลือเปลี่ยนสุขภัณฑ์อะไรต่างๆ อันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดอยู่แล้วนะคะอ๋อแล้วก็เรามีลงกันซึมให้ใหม่ด้วยนะคะ ส่วนตัวห้องครัวลงกันซึมให้ใหม่หมดเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวทำเคาน์เตอร์ขึ้นมาให้ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ว่าออกมาจากห้องน้ำอะค่ะ เดินท่อใหม่หมดแล้วเดี๋ยวปรับระดับให้มันเท่ากัน ปูกระเบื้องให้สวยงามค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้วันแรกนะคะ ที่พี่ช่างเข้าหน้างานแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจจองก่อนรีโนเวทนะคะ เข้ามาชมตำแหน่งห้องกันได้นะคะ นัดหมายกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ AC Studio หรือว่าจะเป็น TikTok ชื่อเดียวกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ